เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทำการทดสอบ T20P นะครับ การทดสอบครั้งนี้นะครับ เราจะบินด้วยพื้นที่จำนวน 1 ไร่นะครับ เราต้องการรู้ว่า 1 ไร่เนี่ยเขาใช้เวลาในการบินกี่นาทีนะครับ โดยแปลงสาธิตที่ผมได้ทำการสร้างไว้ เราจะใช้อัตราการไหลอยู่ที่ 5 ลิตรต่อไร่ ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานนะครับ แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนค่าได้แล้วแต่หน้างานของลูกค้าเองนะครับ อันนี้ผมจะทดสอบเพื่อให้เห็นเป็นค่ามาตรฐานค่าตรงกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ Take off.
เราจะเริ่มการทำงานกันแล้วนะครับ อย่าเพิ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกดเวลาตอนสเปรย์นะครับ โอเคครับ
การดำเนินการเสร็จสิ้น
โอเค เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการสาธิตผลที่ได้นะครับ คือใน 1 ไร่นะครับ เราใช้เวลาบินเพียงแค่ 1 นาที 42 วินาทีครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทำการทดสอบนะครับ ว่าแบต 1 ก้อนเราจะใช้เวลาบินกี่นาทีครับ ตอนนี้แบตเหลืออยู่ 100% นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขึ้นบินนะครับ โดยที่จะบินจนแบตเหลือประมาณ 30% ซึ่งเป็นมาตรฐานทาง DJI นะครับ และเราจะนำเครื่องกลับมาลงจอดครับ แล้วเดี๋ยวเรามาจับเวลากันเลยครับ
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่าง Take off.
แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ 28% นะครับ เราใช้เวลาในการบินทั้งหมดอยู่ที่ 7 นาที 50 วินาทีนะครับ โอเคครับ